The Star นะครับวันนั้นไปถ่าย MV กันก็มีร่วมๆกว่า 50 ชีวิต เยอะมากนะครับ ยิ่งกว่าปูจับปูใส่กระด้งนะครับ ทุกคนวุ่นวายมากแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องๆทุกคนแบบเพิ่งออกยังอยู่ในบ้าน
ใช่
ยกเว้นแก เพิ่งออกไม่ใช่เพิ่งออกยังอยู่ในบ้านบางคนก็อยู่ในบ้านอยู่ในช่วงแข่งขันด้วย ก็ออกมาถ่าย MV เพลงนี้
ครับ
จำภาพบรรยากาศวันนั้นได้ปะ
ได้ก็วันนั้นที่เราเจอรุ่นพี่เป็นวันแรกด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ยังทำตัวไม่ถูกครับ ยังเกรงๆอยู่แบบว่ารุ่นพี่จะโอเคกับเราไหมจะคุยกับเราดีไหมอะไรอย่างงี้พอวันที่ถ่ายพอช่วงที่ถ่าย MV วันที่ถ่ายอะก็รู้สึกแบบเฮ้ยรุ่นพี่ให้คำแนะนำเราดีมาก แล้วก็ น่ารักน่ารักมากจริงแต่ไม่เจอแอมเขานั้นแอมน่าจะมาสาย
เฮ้ย อยู่ ไปแต่เช้าเลย อยู่คนละห้องไหมล่ะคนละห้อง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เอาลืมตัวนะครับผมเดี๋ยวน้องหมีมูมูมี่ตกใจนะครับผมโอเค อย่างที่บอกว่าหลังจบ MV เมื่อกี้เนี่ยเราจะมาโฟนอินกันนะครับ สายพร้อมยังไม่มานะครับผมยังไม่มาเรา
เปลี่ยนคนดีไหมเปลี่ยนคนดีไหม
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วเหรอ
โอเคค่ะ
โอเค มาแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ฮัลโหล
Hi
ชื่ออะไรครับ โทรใหม่ครับโทรสายใหม่ไปเลยฮะ ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สายหลุด
นะครับ
สายหลุดนะครับ
สายหลุดเพราะฉะนั้นเรามาเมาท์มอยกันต่อเมื่อกี้ถามฝั่งนี้มาแล้ว
เมาท์มอยกันต่อ
ฝั่งนี้ว่าไงบ้างวันถ่าย MV
ทรมานมากเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ในบ้านใช่พี่เต้สิ่งที่ห้ามเลยก็คือห้ามคุยกับคนอื่นค่ะ
ใช่เพราะมันจะมีครึ่งๆเลยคือเราออกไปก่อนปุ๊บเราก็เจอกันแล้วแบบห้ามคุยห้ามคุยกันห้ามคุยกันเลย
แล้วคือเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนประมาณ3แบบประมาณ 5 คนอะรุมเรา4 คนเพื่อที่จะห้ามให้คนอื่นมาคุยด้วยรุ่นพี่เดินเข้ามาจะมาทักทายนี่
ห้ามห้าม
อย่าค่ะ
เป็นกฎของบ้าน
เป็นกฎของบ้าน
เพื่อที่จะไม่ให้รับข้อมูลข่าวสาร
อ่ะมาสายพร้อมแล้วครับสายพร้อมแล้ว
สายมาแล้ว สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไรฮะ
มิวสิกค่ะ
อ๋อ
น้องเพลงน้องเพลงนั่นเอง
เขามีชื่อว่ามิวสิกไม่ต้องแปลอายุเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ
คะ
อายุเท่าไหร่ครับ
16 ค่ะ
16 ปีก็
สมัครได้แล้ว สมัครได้แล้ว
สมัคร
สมัครได้แล้ว
เขามาเริ่มจาก15
ใช่
อืม
ครับ
อย่างเราสองคนก็สมัครตั้งแต่ 16 17 เนาะ
ใช่ผมสมัคร21ฮะ22 23เออ23
จะไปไหนก็ไปป่ะ โอเค น้องมิวสิกครับผม
ครับ
โทรมาจากจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมค่ะ
คนนครปฐมนะครับ
โอ้วันนี้ได้ฟังโฟนอินพวกเราไหมฮะที่นครปฐม
ค่ะ
ได้ฟังไหมฮะที่โฟนอิน
คะ
ไม่ฟัง
ได้ฟังโฟนอินที่นครปฐมไหมครับวันนี้พวกเราสี่คนไปโฟนอิน ไม่ได้ฟังโอเคครับ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ปล่อยให้ผ่านไปแล้วกันนะครับ
ปล่อยให้ผ่านไปแล้วกัน
เริ่มต้นที่คำถามใหม่แล้วกันนะครับผม น้องมิวสิกครับผม
ค่ะ
โทรมาเนี่ยน้องอยากคุยกับใครมากที่สุดพี่อยากรู้
อยากคุยกับพี่เต้ค่ะ
รู้สึกหล่อขึ้นมาทันทีอ้าวทำไมอ่ะ
น้องคิดผิดครับ พูดเล่นพูดเล่น
ทำไม
พูดเล่นพูดเล่น
อยากคุยกับผมมันรู้สึกผิดมันคิดผิดยังไง
เป็นแฟนคลับพี่เต้เหรอครับ
ที่จริงแล้วอยากคุยกับทุกคนนะคะ
อ๋อคุยได้เลยคุยทุกคนดีกว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอ๋
ค่ะ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์ใช่ไหมเอ่ย
อ ใช่ไหมครับ เงียบ
อ้าวเอาละ
ค่ะ
เกิดอาการ dead air นะครับ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
แล้วสนใจที่อยากจะสมัครเดอะสตาร์หรือเปล่าครับ
อ่ะ
สนใจค่ะแต่ว่าเสียงหนูไม่ดี
เฮ้ยไม่เป็นไร
ใช่ใช่เรามีความมั่นใจครับเรามาได้เลยครับ
นะคะหนู
ใช่ครับ
ลองมา
มีความมั่นใจเกินร้อยอะค่ะแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วกลัวกรรมการเอารองเท้าเขวี้ยงลงมา
ดีแล้วกรรมการน่ารักมากไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ
เหรอคะ
ไม่
จริงๆเหรอครับ น้องคิดว่ากรรมการจะเอารองเท้าเครื่องจริงๆเหรอครับ รายการเราไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะครับ อาจจะโดนฟ้องร้องในสิทธิมนุษยชนได้นะครับผม
เหรอคะ หรอ
พี่กลัวเหลือเกินนะครับ
อ่ะนะครับ
โอเคก็เอาเป็นว่าถ้าอยากมาก็ลองมาได้นะครับผมแล้วก็สู้ๆทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆโทรมาแล้วอยาก request อะไรจากพวกเราเหล่าเดอะสตาร์ครับ
อยากให้พวกพี่ๆเต้น sexy dance นะคะ
ว้า
โอ้โห โอ้โห
ว
งาน ถนัดพี่เต้ละ
sexy dance
เฮ้ย
งานถนัดอาเมนด้วย
ใช่
ขอเชิญเหล่าเดอะสตาร์10ด้านหน้าเลยครับ
เดี๋ยวพี่แอม
เดี๋ยวค่ะ
อะไร
พี่แอมด้วยค่ะ
พี่แอมอะคะ
เดอะสตาร์7ใช่เหรอคะ
ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นพี่ก็ต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้อง
คนแรกเลยละกัน
เอาปรบมือพี่แอมเลยครับ
จนได้นะครับ รายการของเราเป็นสตูที่กว้างขวางมากนะครับ
ครับ นี่นะครับกล้องก็แทบจะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ
โอเคพร้อมยังเอ่ยพร้อมยัง
พร้อมพร้อมก็ได้
พร้อมยัง
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
Sexy Dance นะครับ จะเต้นยังไงวะ music มา
เฮ้ โอ้โห พี่เมน
ต้องเรื่อยๆป่ะ
โอ้พี่เต้เดี๋ยว feeling พี่เต้เนี่ย
เกลียดหน้ามันมากอ่ะ
feel ไม่ได้
โอ้ อาเมมีจูบปากด้วย มีส่งจูบด้วย
พี่อาเมนเหมือนกัญชามา
เดี๋ยว ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับก่อนที่คนทางบ้านจะคิดว่าเราเป็นไปมากกว่านี้นะครับ
ยังมันอยู่เลยอ่ะ
อ้าวแอมอารมณ์ค้าง
เชิญพี่แอม
อารมณ์ค้าง
เอาเหรอ
พอแล้ว
แต่รู้อย่างเดียวว่า
ยังไง
เกลียดหน้าแกมากอ่ะ ขออีกทีได้ปะ
เขาขอเซ็กซี่ไง
ขออีกทีหนึ่ง
โอ้
เกลียดที่มันเม้มปาก แล้วก็กัดริมฝีปากล่างนี่แหละ โอ้โหสุดยอดมาก
เขาบอกให้เซ็กซี่
น้องมิวสิกยังอยู่กับเราใช่ไหมครับ
อ้าวไป
อ้าว
สงสัยหนีไปเคารพชักโครกแล้วนะฮะ
ไปแล้วจริงๆเหรอ
ไปแล้วนะครับ
เขาคงอึ้งกับเรามาก
อ๋อพอเต้นปุ๊บน้องวางสายเลย <laughs> ทำอะไรกันพวกนี้
ทำอะไรกันวะเนี่ย
ส่งดิ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ๋อ
โอเค ได้เห็นพวกพี่ๆทำอะไรที่บัดสีบัดเถลิงไหมครับ
ยังไงบ้าง
น่ารักค่ะน่ารัก
อ๋อน่ารักน่ารัก
อ๋อ
ขอบคุณมากครับไม่ต้องชมพี่มากพี่หล่ออยู่แล้วนะ
โอเค เขาชมทุกคนเว้ย
อ๋อเหรอ
พี่คะ
โอ้พี่เต้
พี่คะเต้นเต้น sexy dance แล้วพี่โชว์
เขาชมรวมๆ
six pack ด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย
เอาแล้ว
หมายถึงอาเมนใช่ไหมครับหมายถึงอาเมนใช่ไหมฮะ
คือว่าแบบมากันครบแล้วหนูก็แบบอยากเห็นนิดนึงอะค่ะ
หมายถึงใครครับ
หมายถึงใครครับ
โอ้ยต้องคนนี้แหละครับ
งานของพี่อาเมละ
ก็
เพิ่งถ่ายมาไม่ใช่เหรอ
คือถ้าอยากชมจริงเนี่ยเดือนหน้าครับเดือนหน้า
ค่ะ
ออกจำหน่ายวางแผงแน่นอน
นิดนึงไม่ได้หรอคะ นิดนึงไม่ได้หรอคะ
หนังสือเล่มไหนพูด
ขึ้นต้นด้วยตัวเอครับบอกแค่นี้ครับ
อ๋อพวกที่เป็นอุปกรณ์แต่งรถล้างรถ
ใช่ครับแต่งรถ
นิตยสารพระเครื่องนั่นเองนะครับ ก็รอติดตามชมได้นะ
แม่
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับผลงานของน้องอาเมนนะครับแล้วแต่ตอนนี้เราขอฝากผลงานก่อนนะ
ครับผม
อย่าเพิ่งให้น้อง
ยังเหรอยังเหรอ
request MV ก่อน
เอาเหรอ
อย่างเดียวเลยวะ
เอาเหรอ
จะรีบไปไหน
อ๋อรีบไง
อยากฟังเพลงอะไรครับ
งานขายก็มา
คะ
อยากฟังเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงคุณและคุณเท่านั้นค่ะของพี่แกง
อ๋อ อีกหนึ่งเพลงจากรุ่นพี่เดอะสตาร์นี่เองแกงส้ม
ครับผม
ค่ะ
นะครับครับผม
อะไรนะคะรุ่นพี่เหรอคะ
รุ่นพี่ พูดไม่เต็มปากเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับน้องมิวสิก
ฮัลโหล
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณน้องมิวสิกมากครั
ไว้เจอกันนะครับ
บผมครับ
ถ้าเราเป็นน้องเราก็งงเหมือนกันนะ
งงสิ
พูดแบบยับยับยับ
ตกลงจะคุยกับใครนะ
โอเคเดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้น้องมิวสิกนะครับผมแต่ว่า
ครับผม
ก่อนที่จะไปเปิดเพลงนี้นะครับเดี๋ยวให้ ทั้ง4คนฝากผลงานนะครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมก่อนดีกว่านะครับเริ่มจากคุณเต้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ไอ้คุณเต้ครับผม
ครับผม
เชิญฝากผลงานเลยครับ
ให้เกลียดผมมากเลย
ครับให้เกียรติมากครับ
นะก็ตอนนี้ครับมีผลงานมาแล้วครับชื่อเพลงว่าด้วยมือของเธอนะครับก็ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วก็เปิดทางรายการนี้บ่อยมากนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับจะมีละครครับเรื่องทอฝันกับมาวินครับ รับบทเป็นกวีครับเป็นเพื่อนของนางเอกนะครับเป็นพระรองครับผม
ค่ะส่วนของหนูนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์ค่ะซีรีส์หนังผีชื่อเรื่องเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนนะคะวันที่1พฤศจิกายนนี้ก็จะฉายเป็นครั้งแรกทางช่อง GMM Channel อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ครัชผม
เป็นเพื่อนผีนะครับอย่าลืม น้องมุกครับ
ค่ะหลังจากจบคอนเสิร์ต The Star 10 Years of Love เอ้ยอะไรเนี่ย The Star in Concert โอเค50 ชีวิตนะคะก็มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะเพลงชีวิตที่ไม่มีเธอค่ะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องอนิธิตาที่เพิ่งจบไปนะคะแล้วก็วันนี้วางแผงวันแรกเลย box set ของเรา box set คอนเสิร์ตจัดว่าเด็ดมีอะไรบ้างคะพี่อาเมน
โอ้มีเยอะมากครับมีการรวบรวมการแสดงสดหมดเลยแล้วก็มี
ทำไมโยนให้กัน
The Star 10 ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่มีคอนเสิร์ตรอบประกาศผลของ The Star 10 ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัคัญคือมีของแถม
มีของแถม กุญแจทำได
กุญแจ
เป็นกุญแจ
ที่ทำมาจาก thumb drive เฮ้ย thumb drive
ไปทำได
ทำได้ที่เป็นลูกกุญแจ
เอาเป็นว่ามันทำได้สองอย่างคือเป็น thumb drive ก็ได้เป็นกุญแจก็ได้เป็นกุญแจก็ได้นะครับ
กุญแจทำอะไรได้ครับมุก
ก็กุญแจนี้นะคะ เอาไว้สำหรับไขบ้านเดอะสตาร์สำหรับปี 11 นะคะ ถ้าใครมีกุญแจนี้เนี่ยสามารถไขประตูเข้าไปในบ้านเดอะสตาร์ได้เลยค่ะ
ดูดีอ่ะ ไม่ใช่พอ
ไขหัวใจพวกเราได้ด้วย
พอไปถึง ไขไม่เข้า พอไปถึงหน้าบ้านนะครับไขไม่เข้าทำไง โอเคแล้วนอกจากนี้นะครับยังสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ของพวกเราได้ที่ Facebook นะครับผม /The Star Club นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Instagram ด้วยใช่ไหม
มี Instagram ครับ มี Instagram Exact Music ครับผม
ไม่ครับไม่
ครับ น้องบิวเอาไมค์ขโมยไมค์นะครับ ก็ติดตามพวกเราเดอะสตาร์ทั้ง 50 คนได้ทั้ง 10 รุ่นได้นะครับ ที่ Instagram Exact Music แล้วก็ที่ Facebook ครับ Exact Music เหมือนกันครับผม
โอเคครับผมแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณ เต้ครับผม บิวครับ มุกครับ อาเมนจากเดอะสตาร์10ครับ แล้วเดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกับ MV เพลงนี้นะครับ คุณและคุณเท่านั้นครับผม